สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สามสามสามห้า Brew นะครับผม
ครับผมกลับมาอีกแล้วนะฮะสำหรับพวกเราหลังจากคราวที่แล้วเนี่ยเราโดนเจ้าเบียร์พีชเนี่ยยำซะเละเลย
โอ้โหเรียกว่า
พังพินาศครับ
พังแบบย่อยยับนะครับ
<laughs> ก็หลังจากที่เราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะเจ้าผลไม้เนี่ยเขาบอกว่าไม่ควรจะใส่ลงไปในตอนต้มนะครับเพราะว่ามันจะมีสารตัวหนึ่งเนี่ยที่ทำให้รสชาติมันเพี้ยนได้
พอรสชาติมันเพี้ยนเนี่ย
อืม
มันเพี้ยนตั้งแต่ตอนต้มเลย
อืม
ต่อให้คุณจะหมักดีหรืออะไรดีนะครับ
อ่า
มันก็เละมาตั้งแต่แรกแล้ว ดังนั้นก็คือปรับตัวนี้นะครับ เปลี่ยนทั้งวิธีการทำ เปลี่ยนวัตถุดิบนะครับ
อืม
เรียกง่ายๆก็คือเหมือนเปลี่ยนสูตรนั่นแหละ แต่ว่าใช้ยีสต์ตัวเดิมนะครับ
อ่าฮะ ใช่
แล้วก็ทำในสไตล์ New England ไอ พี เอ ตามที่เราชอบกินแล้วเราถนัด
อืม เราถนัด ก็ครั้งนี้เราก็จะไม่ไปยุ่งกับสีนะฮะ เราก็ปล่อยมันสีธรรมชาติไปเลย
เออเอาเป็นเบียร์ที่มันเน้นให้มันกินได้ก่อนเออถ้ามันกินได้แล้วเดี๋ยวจะเล่นสีนู่นนี่นั่นค่อยว่ากันทีหลังนะครับ
ใช่ เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่า เดี๋ยวเรามาดูว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะแก้แค้นมันได้
ก็
หรือเราจะโดนมันยำซ้ำสอง
ไปเดี๋ยวเราทำเลยดีกว่าครับผม
<laughs> โอเค
ได้อุณหภูมิแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายน้ำลงแมสตันเลยนะครับผม ได้อุณหภูมิที่เราต้องการแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงเหมือนเดิม
One hour later.
ครบหกสิบนาทีแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาเจ้าน้ำเวิร์ดเนี่ยย้ายไปอีกถังหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลย
อืม
โอเคนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการ sparging
มึงมึงจะชิ่งไปไหนสัตว์
โอเค
ไป ปล่อยให้ไหล ไป
แหมคราวที่แล้วพี่เสก ไอ้ เอ้ย ไล่น้ำตาลครับ ไล่น้ำตาลฮะ ไล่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 น้ำตาล
มึงจะไล่มันไปไหน
ไล่มันลงไปในถังนี่แหละ ยิ่งเราได้น้ำตาลเยอะ
ไอ้เหี้ยมุมเนี้ยแม่งดูดูเหี้ย Hot break แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเบาไฟหน่อยนึงนะ เดี๋ยวจะใส่ hop กันแล้วนะครับ Idaho เซเว่น สิบสามจุดสาม กรัมครับผม ครับ หอมกรุ่นจากเตาครับผม สิบห้า นาทีสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ไส้หมู แล้วก็ Idaho hop ลงไปอีก สิบห้า กรัมนะครับผม ย้ายก่อน เรียบร้อย
A few moments later.
สิบนาทีสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวจะใส่ hop เป็นโมเสกนะครับ หนึ่งออน หอมมากเลยนะครับ หวังว่ารอบนี้จะไม่พังเหมือนรอบที่ผ่านมาครับผม ครบ หกสิบ นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการปิดไฟแล้วก็เอาน้ำ wort เนี่ยไปลดอุณหภูมิครับผม ตอนนี้เราลดอุณหภูมิของ wort นะครับ มาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า องศา เดี๋ยวเราจะทำการ hop stand นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เป็น Calypso นะ สอง ออน ใส่ลงไปเลยนะครับ โอ้โห กระเด็น มันเป็นก้อนเลยนะครับ อืม อืม คนซะหน่อย ใส่ hop ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะรอ สิบห้า นาทีนะ ทิ้งมันไว้อย่างนี้แล้ว เดี๋ยวถึงจะค่อยลดอุณหภูมิต่อนะครับผม เดี๋ยวมาเตรียมยีสต์กันนะครับ รอบนี้เราใช้ตัวเดิมเลยนะครับ เป็น kveik yeast นะครับ ของเราละมองนะ อันนี้ก็เป็นน้ำ wort นะครับผม ลดอุณหภูมิเรียบร้อย ช็อกไปแล้ว เดี๋ยวจะทิ้งไว้อย่างนี้ สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวพอมันขึ้นโฟมแล้วเนี่ย เราก็เอามาเขย่าเขย่าแล้วก็ทิ้งไว้อีกแป๊บหนึ่งแล้วถึงจะใช้งานได้ครับ เอ้ย ลดอุณหภูมิเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำ wort เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศานะ เดี๋ยวผมจะทำการ whirlpool ก็คือกวนน้ำให้มันเป็นวงกลมนะครับ เป็นน้ำวนเพื่อที่จะเหวี่ยงเศษตะกอน hop เนี่ยให้มันมารวมกันตรงกลางนะครับ เพราะว่ารอบนี้เราทำ hop stand นะ มันจะมีเศษ hop ที่แบบว่าอยู่ในน้ำ wort เยอะนะครับ ทำเลย
A few moments later.
ย้ายถังหมักเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการใส่ยีสต์ลงไปนะ ดูนะครับ ยีสต์พร้อมทำงานมากนะครับ ฟูมากเลย เดี๋ยวเราจะใส่ยีสต์เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการต้มในวันนี้นะ วิธีการหมักเนี่ยก็อาจจะแปลกไปสักนิดหนึ่งนะครับ เราเอาใช้หม้อต้มเนี่ยแหละ แต่ว่าใส่น้ำในอุณหภูมิห้องนะครับ แล้วก็เอาถังหมักใส่เข้าไป ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศานะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าวิธีเนี้ยจะ work ไหมในการคุมอุณหภูมิให้มันนิ่งนะ ไปลองดูครับผม เดี๋ยวจะมาทำ puree พีชกันนะครับ หลังจากรอบที่แล้วเนี่ยเราทำโหกระบวนการอะไรเยอะแยะวุ่นวายไปหมดนะครับ โดยที่มันอาจจะไม่ได้จำเป็นนะ รอบนี้เราจะตัดให้มันง่ายขึ้น แล้วก็เปลี่ยนวิธีการดู เหมือนเดิมนะครับ พีชแช่แข็ง หนึ่งกิโลครับผม ต่อไปก็ง่ายๆเลยครับ เอาลงไปปั่นครับผม หลังจากที่ลองปั่นเมื่อกี้นะครับ ก็ไม่รอดนะฮะ เพราะว่าไอ้ตัวเนื้อมันเนี่ย มันยังเป็นน้ำแข็งอยู่นะครับ แล้วก็ไอ้เครื่องผมมันก็ไม่ค่อยได้ดีนะ มันก็ปั่นยากปั่นอะไร เดี๋ยวเรารอให้มันละลายก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวค่อยมาทำอีกทีครับผม
A few moments later.
หลังจากทำกันมาประมาณสามปีกว่า เรียบร้อยแล้วนะครับ พีชของเรา เดี๋ยวเราจะเอาทั้งกล่องนะครับ ไปแช่เย็นนะครับ แช่แข็งให้มันอุณหภูมิมันติดลบนะครับ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะ จะทิ้งไว้สักประมาณ สามถึงสี่ วัน แล้วก็เดี๋ยวเอาไปใช้ในตอน dry hop นะครับ ผ่านได้สามวันแล้วนะครับ สำหรับการหมักเบียร์นะ อันนี้เราหมักไว้ที่ สามสิบสอง ถึงประมาณ สามสิบห้า องศานะครับ ก็ airlock นิ่งแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะทำการ dry hop กันนะครับ hop ที่ใช้ก็จะเป็น Idaho เซเว่น นะครับ หนึ่ง ออน แล้วก็เป็น puree พีชนะ เดี๋ยวทำกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมาดูในถังกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ เบียร์ของเรา นี่นะครับ ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ dry hop ในวันนี้นะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการหมักต่ออย่างเงี้ยอีกสามวันนะครับ แต่ว่าเราจะไม่หมักในน้ำแล้ว ก็จะไว้มันอย่างเงี้ยแหละ เสร็จแล้วก็ถึงจะ cold crash นะครับ อาจจะ cold crash สามหรือสี่วันนะครับ เดี๋ยวดูวันที่สะดวกนะ เมื่อกี้พอใส่พีชกับ hop ลงไปนะครับ airlock เนี่ยฟองก็เด้งขึ้นมาเลย ไม่รู้ว่าสรุปหมักจบแล้วหรือว่ายังไม่จบนะ แต่ก็แก้อะไรไม่ทันแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันตอนสุดท้ายนะครับผม
ด้วยความผิดหวังจากการทำเบียร์พีชในครั้งที่แล้ว ทำให้ไฟในตัวของเขาได้ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง และวันนี้เขากลับมา พร้อมที่จะแก้แค้นมัน ด้วยเบียร์ถังนี้
กลับมาแล้วนะครับกับเจ้าเบียร์พีชนะฮะตัวนี้เป็นตัวล้างแค้นของเรา
อ่า
อ่า แล้วเราก็อยู่กับเพื่อนของเรา นุกเฉยๆครับผม
เออไอ้นุกเฉยๆนะครับ ก็ตัวนี้ต้มแก้มาแล้ว
อืม
ไม่รู้ว่าโอเคกว่าเดิมหรือเปล่า ตัวที่แล้วเป็นไงบ้าง
เหี้ยครับ
โอ้โห
บอกตรงๆว่าเหี้ยครับผม
ตรงซะเหลือเกิน
ตัวนี้ต้องดีขึ้น
จัดไป
อืม
อ่า
อ่ะ โอเค
กดมาเลย
โอ้โห
ทำไมฟองมันเยอะจังวะ
อีเฮียกูใหญ่อีกแล้วเนี่ย ใหญ่ทุกคลิป โอ้โหมีแต่ฟองไอ้เหี้ย
นี่ทำฟองแดกด้วยเดี๋ยว เรียกว่าอัดนานเกินไปนะครับ ไอ้เหี้ยมีแต่ฟองจริงๆแล้วเนี่ย
โอ้โห รอฮะ
สีดีกว่ารอบที่แล้วนะ
เฮ้ย
มันดีกว่าอยู่แล้วแหละ กลิ่นก็
กลิ่นก็ดีนะ
รู้สึกรู้สึกว่าดีกว่า
น่าจะบวกอยู่นะ
อ๋อเลือดเหรอ
อืมก็ว่าไป เนี่ย
A few moments later.
อ่ะโอเคนะครับ สามชั่วโมงผ่านไป ฟองก็ลดมาหน่อยนึง
เยอะจริง
เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวเรากินกันเลยดีกว่า มา
อืม
กูยังไม่แดกเลย ดูมึงภูมิใจนะ
คือถ้าเทียบกับรอบที่แล้วเนี่ย
เฮ้ยดี
มันก็ฟ้ากับเหวเลยแหละ
เออดี
อ่า
อ่า
กว่ารอบที่แล้วเยอะโอ้ ไอ้กลิ่นรอบที่แล้วยังจำได้หมดเลยรสชาติรอบที่แล้วนี่ยังจำได้
โอ้โห
คือรอบรอบรอบนี้ดีดีกว่าเยอะฮะก็
อืม
เอาไปแปดคะแนนเต็มแล้วกัน
อ่าแปด
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
มันทำ
แปดแปดคะแนนนี่คือกลิ่นนี่เป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงบ้าง
กลิ่นดีครับรสชาติก็ดีกว่ารอบที่แล้วเยอะดีกว่าคือ
<laughs>
คือจะให้พูดยังไงอ่ะอร่อยกินได้ถือว่าผ่าน
ถือว่าผ่าน
เอ้ยอะไรมาอ่านแล้วว่ะ
อ่า แจ็คกี้ก่อนเลย
ของผมล่ะฮะส่วนตัวก็กลิ่นนะฮะดีรสชาติดูไม่มั่วเท่ารอบที่แล้วนะครับแต่ว่าส่วนตัวก็ยังคิดว่ามันยังดีได้อีก
อืม
อืมแต่ว่าถามว่าดีกว่ารอบที่แล้วไหมดีกว่าฮะแต่ส่วนตัวยังไม่ผ่าน
อ่าที่ดมเนี่ยก็คือ fruity มาชัดอยู่แต่ว่าตัวรสชาติเนี่ยก็ค่อนข้างบางนิดนึง
อ่ะ อืม
แล้วก็ขมปลายอีกแล้ว
ผมหนักเลย
กลิ่นพีชหรืออะไรเนี่ยก็ยังไม่ออกอยู่ดีนะครับอาจจะเป็นที่ตัวยีสต์ที่เราใช้เนี่ยอย่าง kveik ยีสต์ทุกครั้งที่ทำเนี่ยกลิ่นมันไม่ค่อยออกเราอาจจะต้องไปหาข้อมูลหรือว่าความรู้เพิ่มกับ
ใช่ใช่ อืม อือหือ
ตัว kveik ยีสต์ว่าทำยังไงให้กลิ่นมันออกมาชัดแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าโอเค
เออ อ่า
ถือว่าใช้ได้
ผ่านไหม
ผ่าน
โอ้โหสุดยอด
ชัดเจน
ทำเองเราต้องภูมิใจเรายังติดใจกับเบียร์แดงอยู่นะ
อ่าใช่รอบหน้าเราจะทำ Red Ale นะครับเป็น Red Ale Amber หรือว่า
อ่า
Amber Red Ale
เออเฮียทุกอย่าง
<laughs> เออสักอย่างหนึ่งแหละอืม
ก็สำหรับปีนี้ก็สวัสดีปีใหม่
ครับผม
แฟนๆ สามสามสามห้า Brew ทุกท่านไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย
ครับผมบ๊ายบาย